สวัสดีครับ ยามเช้าวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะครับ ตอนนี้หกโมง กว่านะครับ มาเดินดูบรรยากาศยามเช้านะครับ ยามค่ำคืนก็คึกคักน่าดูครับ อยู่ ครับ มีร้านอาหารครับ ร้านเสริมสวยนะครับ นะครับ ไปดูว่าราคาเท่าไหร่ครับ ตัดผม สระไดร์ไม่มีราคานะครับ ไม่บอกราคา ราคาฝรั่งแน่เลยครับ แล้วก็มีร้านนวดนะครับ มีร้านยา นะครับ นี่ก็เป็นโรงแรมเปิดใหม่นะครับ เมื่อก่อนไม่มีนะครับ ชื่อ สิบห้า Palm Beach Resort นะครับ ร้านนวดก็เยอะอยู่นะครับ ตรงข้ามกันนี่ครับ สองสามร้านนะครับ นี่ร้านตายายรีสอร์ทนะครับ โอ้นี่เป็นร้านอาหารด้วยนะครับ ครับเขารับสมัครพนักงานนะครับ มีอาหารฝรั่งนะครับ มีครับ อืมนี่ก็ร้านขายยาครับ โรงแรมผมอยู่ตรงนู้นไปอีกไกลนะครับ นะครับ นี่ครับเรื่องของ Palm Garden Hotel นะครับ ที่เดียวกับของ Palm ครับ นี่ก็ร้านนวดอีกนะครับมาเจอร้านนวดอีกครับ ร้านซักผ้านะครับ แล้วก็ ร้านขายน้ำมันนะครับ ใส่มือถือนะครับ ข้ามมาเมื่อวานนะครับ รถเยอะคนเยอะครับ นักท่องเที่ยวเยอะฝรั่งเยอะมากครับ คนไทยก็เยอะครับ คนจีนก็เยอะ ร้านนี้ขายผลไม้นะครับดูครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ เดอะ แกรนด์เกาะช้างนะครับ โรงแรมนี้ สวยหรูนะครับ เข้าไปนี่ก็มีโรงแรมนะครับ เจอเซ แสงแสงตะวันรีสอร์ท ครับ นะครับ แล้วก็ มีอาหารเพียบนะครับ เป็นบังกะโลครับ นี่ก็โรงแรมสร้างขึ้นมาใหม่ครับ ชื่อ อะไรเนี่ยครับ เดี๋ยวครับดูกันครับ เป็นร้านอาหารด้วย breakfast kitchen นะครับ coffee ครับ smoothie นะครับ ค็อกเทลครับ fruit salad dinner ครับ มีไวน์ด้วยนะครับ ที่เดอะเอราวัณเกาะช้างนะครับ นี่ก็เป็น ครับ เออ โอ้รอบหน้าสงสัยจะมาจองพักที่นี่นะครับ ก็เป็นโรงแรมขึ้นใหม่นะครับ มีขายกระเป๋าด้วยนะครับ นี่ก็ เปลี่ยนชื่อใหม่ครับเออคุกกี้นะครับ โรงแรมนี้ผมก็เคยพักนะพอทาสีใหม่เมื่อก่อนเป็นสีเขียวนะครับ ตอนนี้เป็นสีชมพูนะครับ นี่ก็ฝั่งนี้ก็เป็นของเขานะครับ อืมแตกต่างเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วไม่มีอะไรเลย นะครับ ครับ นะครับ นี่ก็ร้าน นวดครับเยอะแยะนี่ก็ธนาคารตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ มีธนาคาร กรุงศรี กรุงไทย กรุงเทพกสิกรออมสินนะครับ แล้วก็ ที ที บี นะครับ นี่ก็ Western Union นะครับ เดี๋ยวนี้ก็มีนะครับ Sun Soul ครับ นี่ก็เป็น โรงแรมอีกโรงแรมหนึ่งนะครับ โอเคเก็บ Coffee Coffee cake ไอศครีมแซนด์วิช dessert นะครับ โอ้ นี่ครับ Spa Bar Happy Hour นะครับ Teen Happy Hour Information Booking here just for นะครับ ตกปลาปลาหมึกนะครับ เช่า โอ้ร้านนี้ก็แต่งได้สวยนะครับ ร้านอาหารนะครับหรูหราหมาเห่านะครับ หรูหราหมาเห่าเลย นี่ครับบาร์นี่ ผับนะครับ เป็นผับเป็นบาร์นะครับ ตอนค่ำนักท่องเที่ยวจะเยอะมากครับ ดูครับ แต่งสไตล์เอาจักรยานมา เป็นล้อเกวียนนะครับ นี่ก็ร้านเสริมสวยนะครับ Beauty Salon นะครับ นี่ก็ไม่บอกราคานะครับ ทำเล็บทำผมครับ โอ้โห มีร้านขายทองด้วยนะครับ ตอนนี้ ร้านทอง อะไรเกียว ทองนะครับ นี่ครับ Exchange ก็มีครับ โรงแรมแม็กนะครับ ผมเคยพักมาแล้ว อยู่นี่ ห้องแอร์ฮะ นะครับ Cool Beach Guest House นะครับ ราคาครับ แต่ไม่มีเบอร์โทรนะครับ เต็มครับ เต็มนี่ก็เต็มครับ นี่ก็เป็นร้านอาหารอินเดียนะครับ บ้าน ทรายขาวนะครับ เบอร์โทรนะครับ บ้านทรายขาวโฮเทลนะครับ อินเดียฟู้ดนะครับ ชื่อนี่ก็โรงแรมแม็ก ปรับปรุงใหม่ครับสวยงามมากครับแม็ก ครับ นี่ก็เซเว่นนี่ครับ เดินมานี่ห้าเซเว่นแล้วนะครับ โอ้ร้านตัดสูทนะครับ นี่ก็เซเว่นนะครับ อืม อืมครับ อ่ารถไปรับผู้โดยสารที่ท่าเรือนะครับ มาจากบางเบ้านะครับเรื่องนี้ ท่าเก่าครับคลองพร้าวมาจากคลองพร้าวนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นบิ๊กซีมินิบิ๊กซีนะครับ นี่ก็ตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ นี่ก็มี Tourist Information ครับ เที่ยวเกาะนะครับ มี Thai Flight just an information ครับ เอ่อ บางเบ้าโบ๊ท ก็ไหวก็ขามก็มาก รอยังก็กูด นี่ครับ มี ชมครับมีเช่ามอเตอร์ไบค์นะครับ นี่ก็เช่ามอเตอร์ไบค์โอ้โหร้านเช่ามอเตอร์ไบค์เยอะมากครับ นี่ก็โรงแรมเปิดใหม่นะครับ White Sand Beach นะครับ โรงแรมนี่ก็เลยนะครับ ข้างหน้านะครับ พาชมโรงแรมนะครับ นี่ก็ นี่ก็เป็นโรงแรมอีกนะครับ มีตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงเทพนะครับ เกาะช้างลากูนครับ Prince นะครับ Princess นะครับ นี่ผมก็เคยพักมาแล้วครับมันเป็นอาราน่าผมก็พัก แต่ตัวนี้มาใหม่ครับ นี่ก็ร้านสักลายนะครับ ตัดทูครับ สาขาสองแสดงว่า ครับ ร้านขายมือถือครับ โอ้โห นี่ครับธนาคารกรุงเทพนะครับ มี coffee นะครับ แล้วก็มี แอดวานนะครับ โอ้เสียงไฟฟ้าแรงสูงนะครับ พีมาร์นะครับ อืม รู้สึกว่าจะ มีแถวคลองพร้าวด้วยนะครับ แถว หาดไกแบ้ด้วยนะครับ ธนาคาร มีอุปกรณ์ดำน้ำนะครับ นี่ก็มีครับสระไดนะครับ ทำผมเปิดเก้าโมงนะครับ เนี่ย นี่ก็ร้านตัด ชุดนะครับชุดสูทชุดนั่นนะครับ นี่ก็ร้านสักลายนะครับเยอะมาก ตอนเย็นๆนะจะคึกคืนหน่อยครับ นี่ร้านโหใหญ่มากครับร้านนวดร้านนี้ครับเพิ่งเปิดใหม่เมื่อก่อนไม่มีนะครับ ไทยมาสาดนะครับลากูนของโรงแรมลากูนนะครับ ไม่นวดอย่างเดียวนะครับ หรูหราหมาเห่าเลยครับ โอเคมาครับ นู่นครับโรงแรมเรานะครับคาชานะครับอยู่ตรงนู้นนะครับ อยู่ตรงนู้นนะครับคาชาจะให้ดูนะครับซูมไปนะครับนั่นนะครับ พักที่ฝั่งนะครับ ไม่ได้ ฝั่งทะเลครับเป็น คาชา ฮิลนะครับเป็นด้านภูเขานะครับโอ้โหมีฟิตเนสให้ออกกำลังกายด้วยนะครับ สุดยอดเลยครับเกาะช้าง อ้าวมาเจอร้านสูทอีกแล้วครับร้านขายยาครับอันร้านนวดอีกแล้วครับ โอ้โห จะเยอะไปไหนเนี่ย ร้านขายยาเซเว่น ร้านนวดนะครับร้านทำผมเมื่อก่อนมีนิดเดียวครับ แล้วก็รีสอร์ทขึ้นมาใหม่เยอะแยะไปหมดนะครับ แล้วก็มีแพ็กเกจทัวร์นะครับเช่ามาไซค์ นี่ก็เป็นบาบูครับ บาบูเกาะช้างนะครับรีสอร์ทและรีสอร์ทนะครับ นี่เบอร์โทรนะครับ บิชตาโกงนะครับ อาหารนะครับ นี่เคยมาทานอาหารครับอร่อยมากนะครับแต่ยังไม่เคยมาพักนะครับ ตรงนี้ อ้าว นี่ก็ตัดผมอีกครับ ตัดผมชายตัดผมหญิงครับสระไดครับ beauty salon นะครับแต่ไม่ติดราคา ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ เยอะนะครับเยอะเยอะมาก นี่ครับ ตึกนี้ครับ ตอนเย็นเขาถึงจะเปิดนะครับขายกระเป๋าขายรองเท้าขายเสื้อผ้านะครับของแบรนด์เนมต่างๆนะครับ แล้วตอนเย็นแถวนี้จะเป็นตลาด ถนนคนเดินนะเกาะช้างนะครับ หน้าหาดทรายขาวนะครับ วันนี้จะไปเที่ยวหลายๆที่เดี๋ยวค่อยจะมาอัปเดตอีกทีนะครับ โอเคครับจบ รีวิวเกาะช้างนะครับโอ้โหครับ แค่นี้ก่อนนะครับ